กินตำบักหุ่งซุมกันพี่น้องเอ้ย คึดฮอดกันหลายค่ะ สี่คนหนึ่งดอกค่ะ บ่ฮอดห้าดอก
บักหุ่งเด้อจ้าเด้อมากินตำบักหุ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งสี สีแซ่บแซ่บตำหมากหุ่งฝีมือแม่ตะ
โอ้ยแซ่บหลายเด้อข้าวปุ้น
กูบอก
เอา
โอ้ยเผ็ดใส่กัน
โอ้ใส่กัน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินมาทั่วก็ตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่งยายตะเบิกเด้อมีแต่ตอนบักวีก
อันนี้ห้องคอยบ่อยนะ
ใช่
ประเทศอันเฮ็ดคัก
โอ้ยแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดแซ่บค่ะ
เอายังไม่พอปิด
เอาคือบ่ใส่มันเต็มโกะ
น้ำข้าวปุ้น
อืมแซ่บ
โอ้ยกินคำเดียว
เดือดแล้วตูนไปเบิ่งดูปิดยัง
เอาปิดเลยปิดแก๊สเลยจ้ะปิดแก๊สเลย
ปิดแล้วยังไงบัดนี้
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยทำ
แล้วไอ้ที่มันเป็นฟองๆอย่างนี้คืออะไร
ตำมะฮุ่งค่ะตำมะฮุ่งมันด้วยมีแต่ตอนบักพริกพี่น้อง
เงือกเบิ่งหน้ายัง
ยายตะ
บอกลิ้นฟ้า
โอ้ยมันเผ็ด
อุ้ยอร่อยเด้อล่ะพี่นี่
มันจะเผ็ดใส่กันไงมันจะร้อน
อร่อยอยู่แต่มันก็เผ็ดใส่กันเนาะมันลิ้นไหม้กับเผ็ดตำมะฮุ่งกับเผ็ด
บักลิ้นไม่กินก็ตำบักหุ่ง
เอาในจานเนี่ย
เห็นไหม
นี่พี่เอาถ้วยไก่แล้วนี่เส้นข้าวปุ้นเหนียวเหนียวคือเฮ็ดเก่งแต่พี่เฮ็ดบ่เป็นเด้อน้ำข้าวปุ้น
เอาเก่งตัวเพิ่น
เอาเบิ่งใน YouTube นี่ไปเรียนนำเขา
ยาบ่เฮ็ด
เบิดแนวเด้อ
เบิ่งก็บ่เฮ็ด
เว้าให้หยัง YouTube ไปแฮงว่าเจ้าเฮ็ดเก่งอหยัง
ปั๊บโอ้เดี๋ยวนี้ตะกี้บ่ได้มา
อุตส่าห์ย่องมาเด้อ
ย่องบ่ได้ก็บ่นั่นดอกตะกี้มีแต่ผัวเนาะเฮ็ดแนวกิน
บอกพี่นุชว่าไอติมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแซ่บแซ่บพี่นุชมันก็ไปบอกเขาว่าอั่นเบิ่ง
บัดนี้เจ้าของมาฝึก
YouTube
ดูแต่ไม่ได้เอาเขาตำเขาหมดเด้เจ้าของก็ต้องมาปรับให้เจ้าของ
ตำบักพริกค่ะ ตำบักพริกเคลียร์ออก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินตำบักหุ่งกับเบียร์บ่
ตำบักหุ่ง
กินหุ่งกับเบียร์
กะลิโอ
เบียร์ก็ฮ้อนหมากลิ้นไหม้ก็ฮ้อน
มักลิ้นไหม้แซ่บเนาะ
ตำบักหุ่งกับเผ็ด
มันสดมันจะกรอบ
อืมอืมเห็นแล้ว
นี่ปลาทู
อืม
แซ่บแซ่บ
สุกและไป
เรื่องซ้ำนี่ละ หั่นเลย
อืมแซ่บหลาย
น้ำกับปุ้นกับแซ่บ
เคียงมัน ขาวๆน่ะมาหั่น
น้ำข้าวปุ้นแซ่บหลาย
อันนี้เอาคำใหญ่ๆ
เพราะขนมจีนเนี่ยแห้งอุ่นแห้งแซ่บเด้อ
คุณยายน้องพร้อม คำใหญ่ๆดู พี่น้องเบิ่งแน่
โอ้ยกินข้าวปุ้นทำยังไงเด็ก ข้าวปุ้นเด้อค่ะ ข้าวปุ้นแซ่บ
เอาไปซื้อร้านไหนมาแซ่บแท้
เนี่ย
เป็นน้ำหวดน้ำหมอหนึ่งอยู่เด้อ
เนาะ
หวดหมอหนึ่งฉันสิฟาดทิมอยู่ มันเก่าแล้ว <coughs> ใหม่แล้วใหม่อีกใหม่แล้วก็บ่สอดจักเทื่อ
กันคือกัน
บ่สอด
ไม่แล้วไม่อีกคือกัน ตอนหลังมาหนึ่งเขาได้เอาอันหาเขาบางนะห้องห้องก้นหวดก่อน โอ้ยก็จะเป็นนาเป็นตานาย หมูย่างจะหมูย่าง หมูอบ
ๆหมูหุ้งแต่มาหุ้ง
หมูสันอย่างดีเด้อ
จำน้ำข้าวปุ้นก่อนน้ำข้าวปุ้นแซ่บ
สันนอกมันสันคอไม่มีถ้าสันคอนู้นน่ะกินสันข้อประจำ มันจะนุ่มมากแต่นี่มันไม่มีมีแต่สันนอก
เด้
อ่า
อืม ใส่นี่เหรอ
หืม
จานนี้ใส่นี่เหรอ
เคียงดีๆก็บอกมัน
นี่แหละสวยละ
เคียง ขาวๆเนี่ย
โอ้ยมานั่งถอน
นั่งนั่งนั่ง อืม จำน้ำข้าวปุ้น
แซ่บแซ่บ
กินข้าวเหนียวข้าวปุ้น
ใครก็กินก๋วยเตี๋ยวอยู่กับข้าว
ว้ายเมื่อวานกินข้าวกับน้ำก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ
เล่าให้น้องฟังมันมาโอ้เป็นตะรวยเนาะมันอีหลีเล่มหนาจะเฮ็ดจะโดนกันเลยว่า
กระโดดด้วย
ข้านเห็นเนาะ ข้านเห็นกับข้าวตื่นเช้ามาเลยหาแต่แนวกิน
มันอร่อยนะ
กินทั้งสามเวลาเลย
นั่นแหละ
มันยังบ่แรง
โอ้ยแซ่บเด็ดแซ่บเดียว พ่อแม่พี่น้องเนี่ย
อ่ะ ใส่ทุกคำเลย
เผาเลย เผาแล้วไม่ต้องลอก
อืม
กินสดก็กรอบ
ลวกเฉยๆก็พอให้มัน
มันกินบ่สุกมันสิเป็นหยังหรือ
อืม
ไม่เป็น
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็น
กินดิบก็ได้
โอ้โหหิวเขายังอิหยังบักลิ้นฟ้า โอ้ กินดิบมันกินได้อยู่เหรอแค่มันมีสาร
ไม่ให้คนลิ้นเบียร์ขึ้น
ไม่มี พี่ทำคลิปเกี่ยวกับหมากลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าดิบ
จ้ากินน้ำมู
ได้พอ
กินน้ำมูมันแสบหลายเด้อ
ยังจะบอกเขาเขาบอกว่ามันมีฤทธิ์ร้อน ถ้าคนท้องอ่อนๆไม่ควรกิน
อ่ะมันบำรุงเลือดนะเนี่ย มันเป็นยาบำรุงเลือด
โอ้สุกเคยกินอยู่แต่ว่าดิบนะบอกไปกิน
ใช่อยู่ กินดิบแล้วหลายคนจะชอบเด้อ
บอก
พี่แอลเนี่ยเป็นคนบอกตะกี้ก็บ่เคยว่ามันสิกินได้จักเทื่อ
เดี๋ยวเขามาขยับหาไอ้ตั้ง
ไม่เป็นไร
เอาตัวอย่างให้เขากล้องเนาะ
เขาหนาเรือมงมงอ่ะ
นาเรือม่วงๆกันสิเป็นยัง
เอาหันไป โอเคเออนี่ได้แสงพอดี
อ่ะบ่เห็นพี่ดี
จับขึ้นนิดหน่อย
ไม่ไม่ไม่เอา
สักหน่อยแล้วก็อย่าไป
เห็นพี่แล้ว
ไม่เป็นไร แล้วพักค่อยเปลี่ยน
เออ
อืมคุยแม่ตา
อืมแล้วกินไปคุยไป
นะ
กิน เอียงนี่วันเนื่องในโอกาสนะ
พบปะสังสรรค์
อยาก
คิดถึงเพื่อนวันคิดถึงเพื่อน
อ่ามันคิดถึงกัน
เพราะสิว่า
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูตุ่นด้วยนะคะ